สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะจะมาแนะนำวิทยาลัยของพวกเรากันค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวแนะนำชื่อก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวเบญจธรสภาแดงค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทิการคำศรีค่ะ
ผมภูรินทร์ จันทร์สมคอยครับ
การจัดการอาชีวศึกษา เป็นการศึกษาที่เน้นนำความรู้ที่เกิดขึ้นในห้องเรียน หรือการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ นำมาพัฒนาให้เกิดทักษะสมรรถนะ เพื่อนำไปประกอบอาชีพได้
จะพาไปชมบรรยากาศของวิทยาลัยกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
วิทยาลัยของเรามีพื้นที่ให้นักเรียนนักศึกษาได้ผ่อนคลาย และมีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่ แถมยังมีร้านอาหารให้เลือกซื้ออีกมากมายด้วยนะคะ
จะมาแนะนำสาขาที่พวกเราเรียนกันนะคะ
และนี่คือสาขาที่พวกเราเรียนค่ะ สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาของเรามีห้องเรียนและห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่พร้อมและเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ